ไปเทรวมกันมา
โอเค
อ่า เทรวมกันไปเทรวมกันมา
แต่ แต่บอกนับสีชมพูก่อนตลอดเลยอ่ะ
ไม่คุณเอาฝั่งสีฟ้า
สีฟ้า
เทใส่กระบุงเท่ากันเนี่ยดูซิว่าเป็นยังไง
หนึ่งสาม
เออ
เอามาเขาสุดแล้วเท่านี้ก็รู้แล้ว
เออ ง่ายๆเลย อันนี้ชมพู
วางไว้วาง
นี่คือทั้งหมดของชมพู
เดี๋ยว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 
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทั้ง
ไหนเมื่อกี้เมื่อกี้
ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวล
เมื่อกี้พูดคำไหนบอกเข้าไปสิ
โอเคอันนี้นะครับของสีชมพู
ไม่ต้องนับ
หนึ่งตะกร้า อ้าว อะไรอะไร
อะไร
เทไป
ทำไม
เออ
หนึ่งตะกร้า
เทไป
ตะกร้าเท่ากันตะกร้าเท่ากัน
เทไป
ถ้าผมเท
เออ
อ้าว
ถ้าผมเทล้นคือว่าชนะ
เออ เออ
ยังมีอีกยังมีอีก
เออ
พอใจไหมพอใจไหม
เออ
เอาโอเค
และสีฟ้าเป็นชนะ
เอ๊ะสีฟ้า
เยี่ยมยอดเลยในเกมนี้สะสมเงินรางวัลไปได้อีก สามพัน บาท
เย้
อ้าวกองเชียร์สีชมพูเชียร์หน่อย
เอาละครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ
เอ่อขอบคุณสีชมพูมากครับขอบคุณสีชมพูมากตอนนี้นะครับสีชมพูนะครับเชิญไปพักผ่อนกินน้ำชาแล้วหลับก่อนได้เลยนะครับมาสองเกมได้ศูนย์
ไปพักผ่อนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ